การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวัดนาคกลาง สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีนักเรียนโรงเรียนวัดนากลางทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูกมลการโคตกุล จะนำความรู้ด้านการเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐาน ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ วันนี้การเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐานครูจะหยิบยกเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ มาให้นักเรียนลองฝึกดูนะคะท่าแรกเลย การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์นะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบกบนะคะ คนไหนสนใจลองฝึกดูได้นะคะ ท่าที่สอง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบกระต่ายค่ะ นักเรียนลองฝึกดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ท่าที่สาม การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบช้างนะคะ ท่าที่สี่ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบนกนะคะ อ่า นกก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ท่าที่ห้า การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบปลา ท่าที่หก การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบงู ท่าที่เจ็ด การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบม้า ท่าที่แปด การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบเสือ ท่าที่เก้า การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบลิง และสุดท้ายท่าที่สิบค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบเป็ด อ่า นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ แล้วเปิดเทอมมาครูจะให้นักเรียนมาฝึก และก็มาแสดงให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณค่ะ